สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาทดสอบการเล่นเกมบน iPad mini 3 กันนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่า iPad mini 3 อัปเดต iOS สูงสุดได้แค่ 12.5.5 นะครับ แล้วก็เครื่องนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทยความจุ 16 จิก ตอนแรกผมว่าจะอัดหน้าจอไปด้วย แต่ว่าเครื่องมันไม่ไหวนะครับ เสียดายมากนะครับที่อัดหน้าจอไม่ได้ แล้วก็เกมที่จะเล่นวันนี้ จะเป็น Free Fire นะครับ โหลดเข้าเกมก็ไม่ได้ช้านะครับ ความเร็วพอได้อยู่ จะตั้งค่าได้สูงสุดหมดเลยนะครับ Free Fire ฟิลเตอร์ผมก็จะเลือกเป็นแบบสว่างด้วย มาเริ่มเล่นกันเลยครับ พอเข้ามาฉากนี้เริ่มมีอาการแหลก อาการกระตุกให้เห็นนะครับ ไม่ได้ลื่นเหมือนหน้าล็อบบี้เมื่อกี้นี้ เนี่ยครับ ภาพมันจะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ ถ้าใครจะเอามาเล่นเกมก็แนะนำอย่าเปิดสุดทุกอย่างนะครับ เปิดแค่กลางๆ หรือแค่สูงๆพอถึงจะเล่นได้ลื่นกว่านี้ แต่จริงๆปรับสุด ผมสำหรับผมก็ว่าเล่นได้อยู่นะครับ เนี่ยครับ ยิ่งตอนลงพื้นนี่เห็นชัดเลยนะครับ เดี๋ยวดูผมเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ แล้วค่อยไปสรุปตอนท้ายอีกที อ้าว ค้างไปเลย อ๋อ ไม่ใช่ครับ โดนยิง ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับเกม Free Fire โดยรวมผมถือว่ายังเล่นได้ แต่ว่า ถ้าปรับสุดก็จะแหลกนิดหน่อยนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอก ครับว่าถ้าอยากให้เลื่อนกว่านี้ต้องอย่าตั้งค่าให้สูงสุดนะครับ ให้ลดลงมาหน่อย สักกลางๆก็พอนะครับ จะเล่นได้ลื่นมากๆเลย ส่วนความร้อนมีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นแค่ ios 12 คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ